นี่คือแบงค์ที่ระลึกนะครับ แบงค์เจ็ดสิบบาทนะครับ เป็นแบงค์ที่ระลึกที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ ผมมีอยู่สองฉบับนะครับสำหรับแบงค์เจ็ดสิบบาท ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาเจอกับผมพ่อค้านนท์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีธนบัตรนะครับ แบงค์เจ็ดสิบบาทนะครับ ที่เป็นที่ระลึกนะครับ แบงค์ที่ระลึกนะครับ ผมมีอยู่สองฉบับนะครับ ซึ่งผมได้เลี่ยมกรอบไว้นะครับ วันนี้ผมเอามาให้ชมกันนะครับ ซึ่งเวลาที่ผมทำงาน หรือว่าขายของเหนื่อยๆนะครับ ผมดูรูป ที่แบงค์ของท่านนะครับ ก็มี แรงและกำลังใจในการทำงานนะครับ มีเหมือนมีแรงผลักดันนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่า อืม ไม่เหนื่อยและไม่ท้อนะครับ วันนี้ผมเอามาให้ชมนะครับ ซึ่งผมมีสะสมไว้สองฉบับนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ นี่เป็นแบงค์เจ็ดสิบบาทนะครับ ซึ่งผมเลี่ยมกรอบไว้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เจ็ดสิบบาท ซึ่งผมเลี่ยมกรอบไว้แล้วนะ นี้นะครับ เจ็ดสิบบาทนะ แบงค์นี้เจ็ดสิบบาท นี้นะครับ ผมก็เลี่ยมกรอบไว้แล้วนะครับ ผมมีอยู่สอง สองฉบับนะครับ แบงค์เจ็ดสิบบาทนะครับ ผมเก็บไว้ ได้ ตั้งแต่ ที่เขาเริ่มออกมานะครับ ผมก็เก็บสะสมไว้นะ ผมก็เลี่ยมกรอบไว้เลยนะ แบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่เราทำงานหรือว่าแบบ ได้เห็นรูปนะครับ ที่เราได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เราก็จะมีแรงและกำลังใจในการที่จะ ทำงานต่อไปนะครับ ซึ่งถ้าใครมีนะครับ ก็ ติดไว้ที่บ้านนะครับ ก็ ก็ดีนะครับแบบนี้ ซึ่งผมมีอยู่สองฉบับนะครับ ก็เลี่ยมกรอบไว้เลยแบบนี้นะครับ แบงค์เจ็ดสิบบาทนะครับ วันนี้ผมก็เอาแบงค์เจ็ดสิบบาทมาให้ชมนะครับ ซึ่งเป็นที่แบงค์ที่ผม เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับ มาให้ชมนะ นี่นะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ